ผมเป็นพยานให้
เอามาเลยเอามา
ไปเลยตำรวจมาไม่วิ่งออกมาชักปืนกันเลยเนี่ย
พาออกมาก่อนพาลูกชายออกมาก่อนถ้าไม่ผิดกลัวอะไร
เขา ถือมีดขวางไว้ให้ตำรวจเข้านะ
ก็ยังไม่ให้เข้าเนี่ย
ผมเป็นพยานครับไม่เป็นไรผมเป็นพยานครับ
แม่พอมาถึงปุ๊บวิ่งกันเริ่มจะมาจับลูกฉันเลย
ไม่เป็นไรตรงไหนที่ตำรวจก็ทำผิดกฎหมายคุณพี่ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ถูกต้องไหม
นี่มาโหวิ่งฉันก็ต้องป้องกันตัวฉันก็ต้องความ
คุณแม่เชิญเรียกผู้ชายออกมาเลย
เชิญเรียกลูกชายมาก่อนไป
ป้อมออกมาลูก
เรียกลูกมา
ข่าวมานี่เขาถ่ายทอดสดนะ
ใครผิดใครถูกก็ได้รู้
มา
นั่นแหละก็ว่า
ถ้ามั่นใจ
จริงก็ไม่มาจับกัน
มั่นใจเรียกนักข่าวมาแล้วก็ออกมา
ไม่เกี่ยว
มาพิสูจน์
ไม่เกี่ยวยังไงอะ
ทำไม
ฮะ
ถือมีดทำไมครับ
ก็ต้องป้องกันตัวสิก็ตำรวจมาชักปืนกันอย่างเงี้ยฉันก็กลัวจะยิงฉันนะพวกฉันมาติ ถ้ามาคนดีๆเข้ามาก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ชักปืนออกมาเลยสองคนน่ะกล้องฉันมีด้วย
นมออกมาลูกมา
มา
มึงทำมึงกล้ารับมึงก็ต้องกล้าเล่น
ถ้ามึงกล้าทำมึงก็ต้องกล้ารับ ความจริงคือความจริง
ไม่ตายติดคุกอ่ะ
หมาก็ฆ่างัวควายกันวิ่งโหชักปืนเข้าใส่เลย
มาลูก
ป้อมออกมาลูกความจริงคือความจริง
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เช็คร่างกายมาเรามั่นใจมาเป็นพยานให้ลูกมา
มาป้อม
มา ออกมาเลยลูก
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
ออกมาเลยเยี่ยว
ไม่เกี่ยวครับเยี่ยวก็เรื่องของเยี่ยวเยี่ยวก็ต้องตาม
เยี่ยวเสร็จแล้วออกมาลูก
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ไฟทำไมอ่ะเปิดประตูมันออกมาดูเนี่ยว่ามีกี่คน
ปิดไฟห้องน้ำทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ยเฮ้ยแค่ออกมาแค่นี้ยังมีเหลี่ยมยังมีอะไรอีกเหรอ
ป้อมออกมาลูกอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดป้อมมาลูก
ไม่พร้อมครับไม่พร้อมผมอยู่ครับผมอยู่
นักข่าว
ไม่ต้องกลัวป้อมอยู่ทั้งหมดเลยไม่ต้องกลัวถ้าตัวมึงมีรอยเขียวหรือรอยอะไรไม่ต้องกลัวกูมากันหมดเลยออกมา
กล่อมออกมาเถอะนักข่าวเป็นพยานแล้วแม่ไม่มีอะไร
นะป้อม
ออกมาเถอะ ผมไม่ทำอะไรหรอก
อย่าอย่าฉันไม่ทำมันจะฆ่าลูกจะฆ่าตัวตายแม่ลูกจะฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
เอาคุยเลยคุยเลยแล้วออกมา
มีปืนปะล่ะ
ตำรวจจะเข้าไปช่วยยังมาขวาง
ฉันพาลูกฉันออกไปแกก็มานั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ยออกไปหน่อยเดี๋ยวฉัน
นี่ผมคุยกันนี่เป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ย
ป้อมออกมาลูกป้อมออกมาลูกมา
ออกมาลูก
ไปเคลียร์กันแล้วจะเกิดมันก็ต้องเกิดมึงเอามา
มึงยอมรับลูก
ใครเท่านั้นแหละ
มึงบอกคนที่ใครมาส่งมึงด้วยแล้วมึงขาไปเอาเดี๋ยวนี้ด้วยพ่อบอกแล้วเตือนแล้วทำนาก็ทำ
เดี๋ยวกองเดี๋ยวต้องเช็คพวกทะเบียนปืนพวกอะไรนะปืนแขวน ปืนลูกซองอัน
ยา ยา
นะอย่าคิดสั้น
หน่อยถอยหน่อยถอย
ยา
อย่านะป้อม
หน่อย
ไว้นี่
เอ๊ะเขาบอกเขาไปธุระของเขาอะคนแก่อะ
งั้นผมจับเจ้าของบ้านไปก่อน
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
มาตัวข้างนอกเลยถ้าเจอเยี่ยวก็เจอมีเม็ดมีเม็ดไม่มีเม็ดมา
นักข่าวมา
ใช่ไหมนักข่าว
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
หยุดหยุดหยุดอยู่นั่นแหละ
เอาญาติคนนึง
ญาติคนนึงญาติคนนึง เดี๋ยวก่อนนะ
เราถ่ายห้องน้ำนี่
อย่าเพิ่งเข้าไปแม็ก
ที่ตัวมีอะไรไหมไม่มีอะไรลูกไม่มีนะ ในนี้จะมีกระเป๋าตกอยู่หนึ่งใบนะ ห้องน้ำผ่านการ ราดน้ำไป แล้วในขันน้ำมีโทรศัพท์อยู่ เห็นนะ เดี๋ยวโทรศัพท์ออกมานะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะเขาอยู่ในห้องน้ำมันนี้ด้วย
โน่นทิ้งมือ
แล้วนะลูกรอก่อนนะใจเย็นนะแม่ดูนะแม่ดูนะไม่มีอะไรนะไฟฟ้านะไฟฟ้าหนึ่งอัน โอเคเดี๋ยวนั้นมีอะไรต้องดูมุมก่อน
นักข่าวมา
อนุญาตให้ถ่ายนะ
ไม่ได้ถ่าย
อนุญาตนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวตำรวจ
เจ้าหน้าที่เชิญครับเจ้าหน้าที่เชิญ
มาเยอะ
ชาวบ้านมาเป็นพยานได้ครับเจ้าหน้าที่เป็นพยานได้เอาเลยก็ได้
ถ้าไม่มีหลักฐานจะปราบปรามต้องขวานให้เจอถ้าอยากเจอ
เปลี่ยนเสื้อเลย
ถอดเสื้อ
ชุดใหม่ไปเปลี่ยน
ชุดใหม่ไปเปลี่ยน
กางเกง กี่ตัวมีเอาออกให้หมด พับนอกพับในเลย
ไล่นกตามนาไง อย่างลงตามนา
ชาวบ้านเดี๋ยวก็ตรวจสอบ
สู้ไม่ไหว
หน่อยนะลุงเนาะครับเนาะ
บอกนะ
คุยไม่รู้เรื่องลูกถึงเป็นอย่างนี้ไงให้ท้ายลูกอ่ะ แล้วไม่นุ่ม
ถามนะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงใช่ไหม
เดี๋ยว
ยอมรับไหมรับนะ
พ่อออกห่างหน่อยเลย
เราไปวางไว้หรือโยนไว้ลูกไปวางหรือโยน
ตำรวจก็ไปเจอยังไงได้ ทำวางไว้อะ
สายลับอ่ะเขาเป็นคนเอาไปวางเองนะตัวเขาเอง
ต้องลองไล่เม็ดที่กี่เม็ด
ไม่ต้อง
ผมยังไม่จับไม่แกะนะเพราะมีรอยนิ้วมือเขาติดอยู่นะผมเนี่ยพยายามแพ็คซีนไว้ให้ดีไม่ให้ใครจับไปนี่เลยเดี๋ยวจะ
ไปเอาตอนไหนไม่เห็น
เจอก็เจอไม่เจอคือไม่เจอ
ถ้าไม่เจอเนี่ยปล่อยใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ปล่อย
ไม่เจอเนี่ยเขาก็โดนข้อหาอันนี้อยู่แล้ว
จำหน่ายอยู่แล้ว
จำหน่ายอ่ะพิมพ์ลายนิ้วมือที่เขาจับเนี่ยนะจับกระป๋องจับอะไรเลยเดี๋ยวก็ไปตรวจพิสูจน์หลักฐาน
กี่เม็ดเนี่ย
หนุ่มรับเนาะเหตุการณ์ล่อซื้อวันนี้เราได้จำหน่ายยาบ้าจริง
ไม่
แล้วเป็นยังไง
ขี่ไปดูหาปลาครับ
ที่ไปดูหาปลา
ครับ น้ำแห้งครับ
แล้วยังไงอีก
แล้วช็อตปลาครับ
ช็อตปลา แล้วยาบ้ามายังไง
เพื่อนโทรมาครับ
เพื่อนโทรมาว่า
ให้มาอันนั้นเก็บหน่อย
เอาของไปให้
ให้มาเก็บครับ
ให้มาเก็บของ
เราต้องยอมรับความจริงบ้างนะ
แล้วยาเราไปวางไว้ตรงไหน
ถ้ามันเสพจริงก็มันยอมรับตรงนี้เนี่ยนั่งคุย
เราไปวางไว้เอง
ก็ยอมรับ
บอกเอาไปวางด้วยครับ
ให้เราไปวาง
ว่ามันเสพ
โอเค
แล้วใครไปบังคับมันไหมนะ
แล้วกี่เม็ดนะลูก
มันก็เครียดเรื่องรถมีเงินส่งรถแล้วมันรวยไหมล่ะ
ไม่รู้นะ แล้วเราได้ตังค์เท่าไหร่
ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันวางไว้ก่อน
ก็มีใครบังคับนี่
ก็ยอมรับนะว่าเราทำผิด
แต่ทำผิดต้องยอมรับ
แล้วก็อันนี้คืออนุญาตให้พี่นำเสนอออกไปนะ
ก็แกเนี่ยที่ว่าเขาใส่นี่เนี่ย
เพราะว่าตกลงกันแล้วแต่เดี๋ยวพี่จะปิดบังใบหน้า
เบอร์หน้านะ
ติดคุกยังมีวันออก
ยอมรับนะอนุญาตนะ
เอาแค่นี้แหละ